อย่าถามว่ามันสุกไม่สุกนะ เพราะเราก็ไม่รู้ <laughs> อย่างคุณไม่เคยกินของผมเนี่ย คุณกินของผมแล้ว เวลาคุณนึกอยากจะกินปลาหมึก คุณจะต้องมาหาผม ไม่ใช่ว่าคุณกินของผมว่านึกอยากกินปลาหมึกไปกินที่ไหนก็ได้ ไม่ใช่ เอาง่ายๆเลย ไอ้เด็กกรุงเทพคริสเตียนหรือว่าอาสามเนี่ย เด็กนะ จนเขาเรียนจบถึงไหนถึงไหน ถ้ามาถามผมนะ ผมไม่รู้จักเขาหรอก คนขายจะไม่รู้จักลูกค้าซะส่วนมากใช่ไหม เด็กเนี่ยมันตั้งแต่ป.1 จนจบมหาวิทยาลัยจนมีลูกมาเอาลูกมาทักทายอ่ะ <laughs> บ่อยเยอะ จนเอาลูกมาทักทายเนี่ยเยอะ อันนี้ปิ้งให้มันกรอบ ย่างหลายรอบนะเนี่ยที่จะให้มันกรอบเนี่ยไม่ใช่2 รอบ เนี่ย 3-4 รอบก็เวลา ก็ปิ้งกรอบแบบเมื่อกี้นี้ไง ส่วนมากที่คุณไปกินข้างนอกเนี่ยเขาปิ้งเสร็จเขาก็บดนิดหน่อยให้คุณละ เขาไม่ทำแบบนี้ให้ ของผมนี่ตระกูลปลาหมึกนะครับ ขายเฉพาะของเราเองก็อยู่ประมาณสัก50 ปีได้ครับเฉพาะของเราเองนะ ต้องเข้าใจก่อน สมัยก่อนเราก็ขายให้แม่ แม่ขายปลาหมึกนะเราคนที่4 พี่ชายคนโตเขาก็ขาย พี่น้องอ่ะตระกูลขายปลาหมึก ตำรานี่ของแม่เขา นี่คือมรดกของแม่ ขายตั้งแต่จำความได้เห็นแม่เขาขายสลึงหนึ่ง50 ตังค์ ปลาหมึกของผมเนี่ย ที่เราค้าขายเนี่ย เราขายระดับเกรดเอ สวัสดีจ้า สวัสดีจ้า <laughs>
ขายยังไงคะ
มันมีตัวเล็ก 300 บาท 500 บาท 700 บาทจ้า
ตัวเล็ก
ได้ มาทำไหม <laughs> ปลาหมึกของเรานี่มันเป็นของปัตตานี นี่ เดี๋ยวเอาให้ถ่ายนี่ให้ดู ปลาหมึกที่สวยมันต้องเป็นแบบนี้ เพราะว่าพวกเนี้ยมันแพง เพราะว่าร้านทั่วไปเขาซื้อมาขายไม่ได้ ต้นทุนมันสูงกิโลประมาณ 2,000 ปลาหมึกปัตตานีเนี่ยแพงที่สุด แพงด้วยฝีมือการทำ ไอ้ทะเลปลาหมึกมันก็เหมือนกันหมด ทีนี้ว่าวิธีการทำมันจะไม่เหมือนกัน คือมันทำได้สวยกว่า รสชาติปัตตานีส่วนมากที่มันทำขายที่ว่าเกรดเอนะ มันจะไม่โดนน้ำแข็ง เขาจับกลางคืนปุ๊บเช้าเขาก็เข้ามาแล่ แล้วของปัตตานีเนี่ยกินเนี่ยมันจะหอมกว่าทั่วไป ปลาหมึกมันจะหอมกว่าบดได้ยืดกว่าเนื้อบดได้ยืดกว่า คุณจะต้องกินเองถึงจะรู้ทุกอย่างเราต้องกินเองสัมผัสเอง ถ้าเราไม่กินเองไม่สัมผัสเองคนค้าขายเนี่ยก็บอกทุกคนน่ะไม่มีเจ้าไหนบอกของกูไม่อร่อย <laughs> ต้องย่างด้วยเตาถ่าน เพราะมันหอมถ่านไงถ้าเราใช้เตาแก๊สนะไม่ได้ใช้เตาแก๊สเตาไฟฟ้า เตาถ่านเนี่ยดีที่สุดเตาถ่านเนี่ยมันคือมันหอมโดยตามธรรมชาติของมัน ถ้าถัวเฉลี่ยตัว700วันหนึ่งขายได้2ตัว ทุกวัน ส่วนมากมันจะเป็นขาประจำรู้กันหมด อย่างเมื่อกี้ที่เอาไปนั่นก็คือขาประจำ ขาจร น้อยนะเดี๋ยวนี้น้อยมาก เพราะว่าของเราขาย ระดับสูงไงระดับ300นี่ถือว่าสูงนะ เขากินปุ๊บ ถ้ากินเขาก็จะเป็นลูกค้าเราเลย เพราะว่าบางคนน่ะมีตังค์แต่เขา กลัวไม่อร่อยไง ที่ไม่เคยกินกับเรานะที่ไม่เคยกินนะ ถ้ากินแล้วเขาก็รู้ว่านึกอยากจะกินเขาต้องมาหาเรา ถ้าไกลที่สุดก็เชียงใหม่ ส่งไปไง ส่งทางไปรษณีย์ไปใต้ก็มีภูเก็ตพังงานเกาะสมุยยังไงพวกนั้นมีหมด ใต้ไม่มีปลาหมึกกินนะนี่ก็หมึกมาจากใต้ แต่วิธีทำแบบนี้ภาคใต้ก็ไม่มีทำไง เอาน้ำจิ้มเนี่ยที่กินน้ำจิ้มเมื่อกี้เนี่ยเป็นไงรสชาติตำราของแม่เขานั้นน่ะ อะไรเป็นความสุขของพ่อค้า คนซื้อของเราดิครับ <laughs> ใช่ไหมต้องคนซื้อของเรา เขาเมตตาซื้อของเราเนี่ยเราถึงจะมีความสุข ถ้าเอาขายก็ไม่มีคนซื้อก็แย่ ตั้งเป้าหมายไว้ว่าเราทำไม่ไหวเท่านั้นเอง เราทำไม่ไหวเท่านั้นเองที่เราจะไม่ทำ เราทำไหวเราก็ทำ ของทุกอย่างมันต้องทำยิ่งมีอายุนะยิ่งจะต้องทำคนบอกมีอายุแล้วมีตังค์ก็หยุดให้มันสบายสบายไม่มีหรอก อย่างเรามันคนทำมาหากินมันก็ต้องทำมาหากินของเรา คือถ้าเกิดคุณไม่มีอายุแล้วคุณไม่ทำเนี่ย คุณอยู่บ้านแล้วคุณไม่เหงาเหรอ แล้วอยู่บ้านสมัยเนี้ยแบบเนี้ยคุณจะไปคุยกับใครอะอย่างผมเนี่ยไปอยู่บ้านใหม่มาเนี่ยประมาณ10 กว่าปี20 ปี จะไม่รู้จักข้างบ้านเลย เจอกันอย่างดีไม่รู้จักชื่อข้างบ้านเจออย่างดีก็ทักทายแค่นั้นนะก็ออกขายของ